เดี๋ยวเราจะมาลองเล่น AR ดูกันครับว่าเราจะสามารถเริ่มได้ยังไงแล้วใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ
BorntoDev
ก่อนอื่นรู้จักคำว่า AR กันก่อนครับ เป็นการนำโมเดล 3 มิติเนี่ยเข้ามาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงผ่านมือถือนั่นเองครับ ซึ่งมันก็จะแตกต่างกับ VR นะครับ ที่เราเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนเลย ไม่มีภาพของความเป็นจริงเนี่ยเข้ามาร่วมเลยนั่นเองนะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราลองดูดีกว่าครับว่า AR เนี่ยมันมีความสามารถหน้าตาเป็นยังไง ซึ่ง library ที่เราใช้นะครับ เราใช้ตัว AR Core ของ Google นั่นเองครับ โดยอันนี้เนี่ยก็จะเป็น library สำหรับการทำ AR โดยเฉพาะเลย ซึ่งบอกเลยว่าสามารถนำไปใช้งานได้ฟรีนะครับ นี่เราลองมาดูว่าเราเอาไปใช้งานที่ไหนได้บ้างนะ เราสามารถใช้บน Android หรือว่าใครเขียนเกมเนี่ยอาจจะเป็น Unity ไปเลยก็ได้ครับ หรือ Unreal ก็สามารถทำได้นั่นเอง และแน่นอนว่ามี Android ก็มีบน iOS ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งที่เราดูในวันนี้เนี่ยเราใช้เป็น Android นะอ่ะลองดูครับว่า Android เรามีอะไรให้ใช้บ้าง ซึ่งต้องบอกก่อนครับว่า Android ที่เราใช้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เป็นภาษา Java เท่านั้นนะครับ ภาษา Kotlin ยังไม่มีออกมานะอ่ะลองดู อันนี้คืออันแรกนะครับอันนี้เนี่ยเรามีโต๊ะว่างๆอยู่ครับ ตัวโปรแกรมของเราเนี่ยก็ทำการจับพื้นผิวของโต๊ะนั่นเองนี่ เราลองแตะเข้าไปครับสักจุดหนึ่ง มันก็จะทำการนำเจ้าตัว 3D โมเดลของเราเนี่ยเข้าไปวางไว้อยู่ในโลกความเป็นจริงนั่นเอง ถามว่ามันเป็นจริงขนาดไหน เราสามารถหมุนรอบตัวดูข้างๆนะครับ ดูข้างบนนี่แบบนี้ได้ สามารถเพิ่มเข้าไปหลาย ๆ ตัว ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถขยับหมุนนะครับ ดูมุมต่างๆ แบบนี้ได้นั่นเองนะ ซึ่งที่เราโชว์ไปอันแรกสุดครับก็คืออันนี้เลยนี่เลื่อนลงมาก็จะเจอนะครับ เป็นตัว sample ของโปรเจกต์นั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะตรวจจับเขาก็จะมีการสอนนะว่า เราจะตรวจจับ surface หรือพื้นผิวเนี่ยได้ยังไง แล้วก็สามารถเอาพิกัดของแต่ละจุดครับ ไปวางตัวโมเดล 3D ต่างๆ ลงไปนั่นเองนะครับ ไม่เพียงแค่นั้นครับ มันสามารถตรวจจับสิ่งของต่างๆ ในหน้าจอได้ อย่างเช่นในที่นี้ครับเป็นการใส่รูปนะนี่เรามีรูปโลกครับ มันก็จะทำการใส่กรอบรูปครับให้กับรูปของเรานั่นเอง แต่รูปนี้ก็อาจจะเล็กไปนิดนึงนะอ่ะไหนลองขยายสิ เห็นไหมว่าตัวของ AR เนี่ยก็จะมีเรื่องของการ tracking ต่างๆ ครับนี่มันก็จะตามนี้มาให้นั่นเองนะ ซึ่งการตรวจจับรูปแบบนี้นะครับ ก็เป็นการตรวจจับภาพแล้วก็เอาโมเดล 3D เนี่ยเข้าไปแทน อย่างในวิดีโอนี้ครับนี่เขาสามารถเอาโมเดล 3D ที่เป็นเหมือนกล่อง แล้วก็มีตัวโมเดล3มิติอยู่ข้างในเนี่ยฝังเข้าไปในกำแพงแบบนี้ก็สามารถทำได้ด้วยนั่นเองนะนี่ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็จะมีพูดถึงเรื่องของรูปว่าสเปคเนี่ยควรจะต้องเป็นยังไงแบบไหนดีไม่ดี โดยนี่ก็จะมีรูปตัวอย่างครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราทำไปเขามีรูปให้ดู 2 รูปนั่นก็คือรูปที่เป็นตึกเนี่ยกับรูปที่เป็นรูปโลกนั่นเองเขาบอกว่า example 1เนี่ยสกอร์เป็น0เลย แต่ว่าอันขวาเนี่ยเหมาะสำหรับการเอามาใช้งานตัว AR ตัวนี้นั่นเองนะ ฉะนั้นเราก็สามารถดูนะครับสเปคอะไรต่างๆเนี่ยได้จากหน้านี้ครับ หรืออย่างสุดท้ายนะครับ เป็นที่ฮอตฮิตทุกคนรู้จักกันแน่นอนครับ นั่นก็คือตัวของ Face Detection นั่นเองครับ ที่เป็นการนำ AR เนี่ยก็คือฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยมาอยู่บนหน้าแบบนี้นั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ตัวที่เราเคยทำไม่ใช่ AR Spark นะ อันนี้ใช้ตัวเป็นของ Library ที่อยู่ใน Android นะครับ เข้ามาทำงานแล้วตรวจจับเอาหูเอาจมูกอะไรอย่างนี้มาใส่นี่มีฟิลเตอร์ด้วยเอามือมาบังจะเห็นว่าเป็นขอบ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ AR เนี่ยสามารถทำได้ แล้วก็สามารถพัฒนาเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือสำเร็จรูปได้นั่นเองครับนี่ก็เป็นตัวอย่างก็คือนี่เราจะมีตัวของโมเดลจะต้องสร้างแยกกันในแต่ละอันนะครับ โมเดลของหู โมเดลของจมูก หรือแม้แต่ฟิลเตอร์เราต้องการให้เหมือนคนแต่งหน้าเนี่ยเราก็ต้องทำเป็นไฟล์นะครับที่จะเอามาเหมือนกับคลุมหน้าของเราไว้ แล้วเราก็ทำการใส่เข้าไปบนโมเดล3มิติใบหน้าของเราที่มันตรวจจับได้นั่นเองนะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีของ AR ครับเป็นสิ่งที่กำลังจะมาในอนาคตนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูใน AR Core แล้วก็เอาเครื่องมือต่างๆ เหล่านี้ครับไปลองเล่นกันได้นะ ตัวนี้มีโปรเจกต์ตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ เราสามารถเอาไปเล่นได้ตามใจเลย และนี่ก็คือรายการ Dev ไปเรื่อยเวอร์ชันที่ไม่ได้ dev สักเท่าไหร่นะครับ ก็มาเชิงแชร์แล้วก็เล่าให้ฟังละกันนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบถูกใจเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าครับ อนาคตเนี่ยเราจะมา dev หรือมาทำอะไรกันอีกนั่นเองนะ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย